อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวแอปพลิเคชันนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้แต่งรูปนะครับ ที่อยู่บน iOS ของ iPhone นะครับ ใครที่มี iPhone ก็สามารถที่จะลองหาโหลดดูนะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า snapseed นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดขึ้นมานะ เป็นลบซะงั้น เปิดขึ้นมานะครับ จึง นะครับ นี่คือหน้าตาของมันนะครับแอปพลิเคชัน snapseed นะครับ ก็จะมี <coughs> ขยับไม่ไป นะครับ มีอุปกรณ์นะครับ ให้เราเลือกแต่งรูป อยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ แต่จะเอามาบอกเฉพาะที่ใช้เท่านั้นนะครับ ลองดูนะครับ ซึ่งการแต่งรูปในครั้งนี้นะครับ จะแต่งเป็น แนวโทนออก เย็นๆนะครับ ไม่ใช่สีจัดจ้านนะครับ เพราะว่าแบบนั้นคนแต่งเยอะแล้วนะครับ เราจะมาแต่ง ในแนวที่แบบ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวขยับก่อน โอเคนะครับ ผมเลือกรูปนี้นะครับเป็นรูป landscape นะครับ เป็นรูปทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็น ถ่ายที่ห้างนะครับ แห่งหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Tune Image นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ snapseed เนี่ย เวลาเราใช้เนี่ย คนที่เคยใช้ก็จะรู้ดีนะครับ ว่าเรากดสามารถเลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับ กดค้างแล้วก็เลื่อนขึ้นลงนะครับ ว่าจะเลือกอะไร ในเครื่องมือของ Tune Image เนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของ ปรับแสง ปรับความคม ปรับ white balance อะไรพวกนี้นะครับนะ เรามาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าจะแต่ง รูปนะครับ แนวที่ผมได้บอกเนี่ย ก็คืออันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องปรับก็คือเรื่องของ saturate นะครับ saturate นะ saturate เนี่ยหมายถึงว่าความคม ความอิ่มตัวของสีนะครับ เนี่ยผมมาตั้งที่ saturate แล้วก็ลดไปนิดนึงนะครับ ลด ให้สีมัน ออกเทาๆนิดนึงนะครับ ลดความเข้มของสีจะได้ดูซอฟต์ๆนะครับ นะต่อมานะครับ เรามาเพิ่ม contrast นะ contrast เพิ่มนะครับ เพื่อให้เห็นเงานิดนึงนะครับ contrast หมายถึงว่าจุดที่มันสว่างเนี่ยมันก็จะสว่างมากขึ้นนะครับ จุดที่มันมืดเนี่ยก็จะมืดมากขึ้นนะ contrast นิดนึงนะครับเสร็จภาพก็จะชัดจะดูมีพลังมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะปรับ white balance นะ ปรับ white balance นะครับ ขออมเหลืองๆ เดี๋ยวขอไปที่ม่วงก่อน ขอดูม่วงๆขออมม่วงๆนะครับ ชอบ แล้วแต่คนชอบนะครับ ปรับ white balance ไปที่สีม่วงนะครับเห็นไหมนะครับ รูปก็จะดูออกม่วงๆนะครับ โทน soft ๆ มาเดี๋ยวขอแก้ saturate นิดนึง brightness นี่ปรับ brightness นะครับ ปรับความสว่างปรับให้มันสว่างขึ้นมานิดนึงโอเค กดยืนยันตรงนี้นะครับ ขวามือได้ละนะครับ ต่อมาเราจะมา ทำในส่วนที่เป็น เครื่องมืออีกเครื่องมือมีชื่อว่า Retro Lux นะครับ กดขึ้นมาปั๊บRetro Lux เนี่ยมันจะทำให้รูปของเราออกจะเป็นแนวโทนโบราณโบราณนะครับ เป็นรูปออกแนวฟิล์มนะครับ ลองเลือกดูนะครับ มีหลายสไตล์ให้เราเลือกนะครับ มีตั้ง 13 สไตล์นะครับ นี่เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดของ Snapseed นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอันไหนดี อันนี้นะครับ สไตล์ 6 นะครับ ลองดูนะครับ ซึ่ง Retro Lux เนี่ยมันจะเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับหนึ่งก็คือ Light นะครับที่มันมีเหมือนแสงฟิล์มนะครับพวกนี้นะครับแดงๆเห็นไหมครับ แล้วก็อย่างที่ 2 มันจะมีพวก scratch นะครับทำเหมือนภาพเก่าภาพที่มันเสียเป็นรอยนะครับ ซึ่งเราจะไม่เอาตรงนั้นเราจะตัดออกนะครับ วิธีการก็คือสมมุติว่าผมชอบอันนี้นะครับเห็นไหมครับโทน light เนี่ยโทนของ แสงนะครับจะมาประมาณนี้ด้านข้างนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ เอาเกินจะลบ scratch ก่อน จะลบไปพวกที่มันเป็นรอยภาพเหมือนภาพเก่าๆแตกๆนะครับ เลือกที่ scratch แล้วก็ลบไปเลื่อนไปด้านซ้ายนะภาพของเราก็จะสว่างนะครับ เหมือนเป็นภาพปัจจุบัน แล้วก็จะไปที่ Light Leak นะ Light Leak ปรับว่าจะให้แสงมากขึ้นหรือน้อยลงอ่ะผมจะลดนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันเยอะเกินประมาณนี้จะลดนิดนึง สวยกำลังดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Style Strength นะครับแล้วหมายถึงว่า จะให้สไตล์เนี่ยที่เราเลือกเนี่ยมันเข้มมากแค่ไหนนะครับ เราลดได้เพิ่มได้จะขอลดนิดนึง โอเคนะครับกำลังดี จากนั้นจะขอปรับ brightness ลงนิดนึงเพราะรูปค่อนข้างสว่างเกินแล้ว นะครับ โอเคกำลังดีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเห็นไม่ชัด ในกล้องเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไฟล์ที่แต่งครั้งนี้เนี่ยลงตามไปลงลิงก์แปะลิงก์ไปนะครับพอได้แล้วก็ตกลงมุมขวานะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สมมุติว่า ชอบแล้วนะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงเพิ่มเติมอีกสำหรับใครที่จะอยากจะเพิ่มความคมชัดนะครับ ให้กับวิดีโอก็ไปที่ detail นะครับ ปรับในเรื่องของ sharpen นะครับ sharpen นะครับ ปั๊บมาเลื่อนที่เพิ่ม sharpen นิดนึงให้วิดีโอให้รูปมันคมขึ้นนิดนึงนะครับโอเคยืนยัน เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ save นะครับ save to photo library ระบบก็จะประมวลให้เราโอเคเรียบร้อยครับ ก็สำหรับตอนแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้มีอะไรมาเล่าให้ฟังก็จะเล่าอีกตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ติดตามกันแล้วกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์